สวัสดีครับ วันนี้เอาท่าบริหารป้องกันสมองเสื่อม 5 ท่ามาฝากครับ 1. ท่าบริหารปุ่มสมอง ใช้ 2 นิ้วนวดบริเวณไหปลาร้า 10 วินาที หลังจากนั้นสลับข้าง ท่านี้ช่วยกระตุ้นให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้น 2. ท่าบริหารปุ่มขมับ ใช้ 2 นิ้วนวดไปบริเวณขมับเบาๆ 10 วินาที ท่านี้ช่วยให้สมองสองซีกทำงานสมดุลกัน 3. ท่าจีบ L มือข้างขวาทำรูปตัว L มือข้างซ้ายทำรูปจีบ หลังจากนั้นทำสลับกัน 10 ครั้ง ท่านี้ช่วยกระตุ้นการทำงานสัมพันธ์ของมือกับตา 4. ท่าโป้งก้อย มือขวาทำรูปโป้ง มือซ้ายทำรูปก้อย ทำสลับกันไปมา 10 วินาที ท่านี้ช่วยให้สมองสั่งการได้ดีขึ้น 5. ท่าแตะหู มือซ้ายอ้อมด้านล่างแตะที่หูขวา มือขวาอ้อมด้านบนแตะที่หูซ้าย ทำสลับกันไปมา 10 ครั้ง ท่านี้ช่วยกระตุ้นสมองส่วนคิดคำนวณกะระยะทำงานได้ดีขึ้น